สวัสดีครับผม GiB Nonkuk นะครับ วันนี้เราจะมี ต้นไม้แปลกๆให้ดูนะครับ อยู่ที่โรงงานเขาจะชอบปลูกต้นสนนะครับ หรือต้นไม้ประดับพวกนี้นะครับ มาดูว่าเขาเรียกต้นสนหรือเปล่านะครับ น่าจะเขาเรียกต้นสนนะครับ เนี่ยครับปลูกเต็มเลยนะครับ พื้นที่ แต่ว่าอันนี้ก็ยังถือว่า ไม่ค่อยแปลกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่แปลกๆนะครับ นี่ครับเรียงเต็มเลยนะครับ เถ้าแก่ปลูกไว้ที่โรงงานนะครับ ก็ส่วนมาก ก็ต้นลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับ ที่เห็นนะครับ เดี๋ยวมันจะแปลกยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า ต้นที่มันแปลกแปลกกว่าเพื่อนเขายังไงนะครับ นี่ครับมองดูหลายๆต้นนะครับ ก็คล้ายๆกันหมดนะครับ แต่จะมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ โผล่มาได้ไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า หน้าตามันแตกต่างจากเขาแบบไหนนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับว่า มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงนะครับ ก็เพิ่งมาเคยเห็นอยู่นี่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ หน้าตาจะแตกต่างจากเพื่อนแบบไหนนะครับ ส่วนต้นที่แปลกก็จะเป็นต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ นี่ครับ หน้าตามันก็เหมือน ต้นอื่นๆทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่า มันมีผลด้วยครับ นี่นะครับ มันมีลูกออกมาตรงใบมันด้วยนะครับ เต็มเลยครับ เต็มต้นเลย ไปถึงยอดนู่นแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผลของต้นสนนะครับ ลักษณะผลก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ผมลองกัดดูแล้ว มันมีกลิ่นหอมๆอยู่นะครับ รสชาติ เป็นเฟื่อนๆนะครับ แต่น่าจะกินไม่ได้นะครับ นี่ครับลองกัดชิมดูแล้ว รสชาติเฟื่อนๆนะครับ มันแปลกนะครับ ตรงที่ว่าต้นอื่นไม่มีผลเลยนะครับ แต่ว่าต้นนี้ มีผลอยู่ต้นเดียวนะครับ เนี่ยให้ดูทั้งต้นเลยนะครับ ถ้าเป็นบ้านเรานะครับ ก็จะมี เครื่องเซ่นไหว้ แล้วก็จะมีเครื่องเซ่นไหว้ดอกไม้ธูปเทียนอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแป้งนะครับ รูปที่โคนต้นนะครับ ถ้าเป็นอยู่ที่บ้านเรานะ แต่อันนี้อยู่ที่ ไต้หวันนะครับ ก็เลยยังไม่มีเครื่องเซ่นไหว้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ อนาคตใกล้ๆวันหวยออกอาจจะมีเครื่องเซ่นไหว้ก็ได้นะครับ เพราะขนาดต้นกล้วยที่อยู่ข้างๆนี้ พอมันมีปลีออกกลางต้นตอนนั้นก็มีคนมา ขอหวยนะครับ ก็ถูกอยู่นะครับ แต่ว่าต้นนี้ยัง ไม่มีการมาขอหวยนะครับ ก็ปกติอยู่บ้านเราก็มีนะครับ ต้นสนหรือเขาเรียกต้นอะไรเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรแบบนี้บ้านเราก็มีนะครับ แต่ว่าไม่เคยเห็นมันออกลูกแบบนี้นะครับ อันนี้มันแปลกดีนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ต้นไม้แปลกๆหรืออะไรแปลกๆเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูต่อไปนะครับ ถ้าเจอนะครับ ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าได้หวยเด็ดก็จะจะจะบอกอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ